หลายๆ คนนะคะ บอกว่านะคะ อุ๊ย แกทำอะไรอ่ะ ทำไมแบบว่างานเยอะจังเลยช่วงเนี้ย ฉันใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดอะแก เหรอ ทำไงอะ ก็ศีลห้า มึงถือศีลห้าให้ได้อะ ทำได้เปล่า โอ้ ยากศีลห้า มึงนั่งสมาธิได้เปล่า กูนั่งไม่ได้อะ มึงคิดดีคิดบวกได้เปล่า กูนั่งไม่ได้ ทำไม่ได้เหมือนกัน คิดดีคิดบวกก็บวกไม่ได้หรอก ยาก ยาก เอา บอกทางลัดมาเลย บอกทางลัดมาเลย ขอแบบว่าสูตรลัดเลยอะ แบบทำแล้วสำเร็จเลยอะ โอ้ ตายห่าแล้ว นะ แม่เหน่งก็เลยบอกไปว่าครูลีน่ามาค่ะ โอ้ เรียนหนังสือมึงก็ต้องเรียนตั้งหลายปีนะมึง กว่ามึงจะจบอะ มึงเรียนหนังสือมึงก็ต้องเรียนหลายปีนะ กว่ามึงจะจบอะ โอ้ ใช่ไหมอะ พอสำเร็จปั๊บ มึงล้มเหลวมาตลอดชีวิตมึงอะ พอมึงเจอกูปั๊บ มึงบอกว่ามึงขอสูตรสำเร็จ ครูดี้ เยอะมาก ครูดี้ ครูดี้ พี่ขอแบบว่าทางด่วนเลยไม่ได้ไหมคะ ขอคีย์แพงเลยอะค่ะ ยิ้มได้ยังคะตอนนี้ลูก มีความสุขได้ยังลูก มันจะสุขได้ไงล่ะครู มันทุกข์อยู่ นั่งสมาธิได้ลูก นั่งไม่ได้หรอกครู มันฟุ้ง นั่งสมาธิก็ไม่ได้ มีความสุขก็ไม่ได้ อารมณ์ดีได้ไหมลูก อารมณ์จะดีได้ไงล่ะครู ก็มาทวงหนี้อยู่ ยิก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  แหววมา นะ ให้ทำอะไรคือทำอะไรไม่ได้เลย แต่ขอทางด่วนทางลัด กูไม่เข้าใจมากเลย ไม่เข้าใจอย่างจริงๆ เลยนี่ว่า จะเอาไปทำอะไรทางด่วนมึง ต้องการทางด่วนพิเศษเลยค่ะครู รอไม่ได้แล้ว บอกพี่มาเลยค่ะ บอกพี่มาเลย เดี๋ยวพี่จะทำตามเลย บอกว่าวันนี้คิดดีคิดบวกให้ได้ก่อน นั่งสมาธิให้ได้ก่อน ศีลห้าต้องรักษา รักให้ได้ก่อน รักษาให้ได้ก่อนศีลห้า ไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียใครนะ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่โกหกมดเท็จ ไม่นินทาว่าร้ายอะไรใคร ไม่ผิดลูกผิดผัวใครด้วย ทำได้เปล่าอะศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ศีลห้ามีอะไรมั่งอะ โอ้ ศีลห้าถ้าทำไม่ได้ ศีลกฎจักรวาลแรงดูด มึงก็ทำ มึงก็ดูดอะไรไม่ได้หรอก มึงก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง 999 จักรวาลคอนเฟิร์ม ศีลห้านี่ต้องรักษาให้แน่นๆ นะ ศีลห้านี่มึงต้องรักษาให้แน่นๆ นะ ถ้าจะเปลี่ยนชีวิตแบบฉับพลันนะ ถ้าต้องการเปลี่ยนชีวิตแบบฉับพลัน ถ้าศีลห้ามึงยังรักษาไม่ได้นะ มึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว เกี่ยวกับกูก็เกี่ยวสิ อ๋อ ศีลห้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะ จะบอกให้ นี่ครูดี้ไปภาษาไหนแล้วไม่รู้นะ เอาที่ครูดี้สบายใจ กินเหล้าเมา มันเกี่ยวอะไรกับกฎจักรวาลแรงดูด เขาบอกว่าให้รักตัวเอง ให้รักสุขภาพ มึงบอกรักขอบคุณตัวเอง แต่มึงไปนั่งอ้วกอยู่ตี 3 ตี 4 มึงเอาอะไรเข้าไปในร่างกายก็ไม่รู้ ทำร้ายตัวเอง ตัว มันก็ไม่เห็นผลนะนะ เอาปิดลูกปิดเมียเขาอะ นรกมันก็อยู่ในใจเราอะนะ เออ ถ้ารู้ว่ามีแล้วก็เลิกเสีย ถ้าเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้กฎจักรวาล เออ โกหกก็ว่ากันไป นินทาว่าร้ายคนอื่นก็ไม่ให้นินทาว่าร้ายอะไรใครกัน กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด จริงไหม จันยาปักกานิน ตั้งแต่เลิกเหล้านะ โอ้โห ดึงดูดได้ไม่รู้กี่ล้านแล้ว กูพูดไป 2 ปีฝ่า สังคม แม่สังคมบอกว่าเนี่ย ถ้ามึงเลิกเหล้า มึงทำทุกอย่างหมดเลยนะ มึงนั่งสมาธิ โดนหนูอีกแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละ เราก็เป็นแบบว่า ตัวอย่างให้เพื่อนเขาไง ว่าแบบนั้นน่ะ ไม่เอานะ ไม่เอา <laughs> เออ